เวลาและวารีนั้นไม่เคยคอยใคร เฉกเช่นสายน้ำที่ไหลผ่านไปแล้วไม่มีวันไหลย้อนกลับฉันใด วันเวลาในชีวิตของเราที่ผ่านไปในแต่ละวันก็ฉันนั้น ทุกวันที่ลืมตาตื่นขึ้นมา คือโอกาสใหม่ที่เราจะใช้สร้างคุณงามความดี หรือจะปล่อยให้มันผ่านไปยังเปล่าประโยชน์ อย่าได้ประมาทในเวลา เพราะเมื่อโอกาสในการทำความดีผ่านพ้นไปแล้ว ก็ยากนักที่จะเรียกคืนกลับมาได้ครับ เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นอุทาหรณ์สอนใจในเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดีครับ แน่นอนครับ ในค่ำคืนนี้ อาจารย์คงมีอีกหนึ่งเรื่องราวว่าด้วยกฎแห่งกรรมที่ตามสนอง รวดเร็วทันใจ มาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้เป็นเครื่องเตือนสติ เรื่องนี้เกี่ยวกับผลกรรมของการเบียดเบียนชีวิตสัตว์เพื่อความสนุกสนาน มีชื่อเรื่องว่า กรรมของคนตกปลาครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่าน ท่านผู้ฟังครับ สรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ จะเป็นมนุษย์หรือเดรัจฉาน ต่างก็รักตัวกลัวตายด้วยกันทั้งสิ้น ความเจ็บปวดทรมานนั้นไม่มีใครอยากได้ประสบพบเจอ การเบียดเบียนชีวิตอื่น การหยิบยื่นความตายให้แก่ผู้อื่นโดยปราศจากความจำเป็นนั้น จัดเป็นบาปหนักหนา เพราะเป็นการพรากสิ่งที่มีค่าที่สุดของเขาไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การทรมานชีวิตอื่นเพื่อความสนุกสนานของตนเองนั้น ถือเป็นกรรมที่หนัก และจะย้อนกลับมาสนองผู้กระทำอย่างแน่นอน เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ เป็นเรื่องของชายผู้หนึ่งที่ชอบการตกปลาเป็นชีวิตจิตใจครับ ในตำบลบางปลาร้า มีชายคนหนึ่งชื่อว่านายฉ่ำ แกมีอาชีพทำไร่ทำนา แต่สิ่งที่แกโปรดปรานยิ่งกว่าสิ่งใดคือ การไปนั่งตกปลาที่บึงใหญ่ท้ายหมู่บ้านในวันว่าง แต่การตกปลาของนายฉ่ำนั้นผิดกับคนอื่นครับท่านผู้ฟัง คนอื่นเขาตกปลาเพื่อนำไปเป็นอาหารประทังชีวิต แต่สำหรับนายฉ่ำแล้วมันคือกีฬา คือความสนุกสนานที่ได้เห็นสัตว์ดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด นายฉ่ำเป็นคนมือเย็น ตกปลาเก่งเป็นที่เลื่องลือ แต่แกมีนิสัยที่โหดเหี้ยมอยู่อย่างหนึ่งคือ เมื่อแกตกปลาได้แล้ว แกจะไม่ยอมปลิดชีพมันในทันที แกชอบที่จะปล่อยให้ปลาติดเบ็ดอยู่อย่างนั้น แล้วค่อยๆสาวสายเบ็ดให้มันว่ายเข้ามาใกล้ๆ พอปลาเริ่มหมดแรง แกก็จะปล่อยสายเบ็ดให้มันว่ายหนีไปอีกครั้ง ทำอย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อดูมันดิ้นทุรนทุรายอย่างทรมาน บางครั้งแกก็จะเอาปลาที่ตกได้ โยนขึ้นไปบนบก ให้มันดิ้นกระเด้วกระเด้วอยู่บนพื้นดินร้อนๆจนขาดใจตายไปเอง โดยมีนายฉ่ำนั่งมองพร้อมกับหัวเราะอย่างมีความสุข ชาวบ้านหลายคนเคยตักเตือนแก ไอ้ฉ่ำเอ้ย ตกปลามากินน่ะมันไม่ผิด แต่ไปทรมานมันเล่นแบบนั้น บาปกรรมนะมึง นายฉ่ำก็จะตอบกลับไปอย่างไม่ใส่ใจ บาบออะไรกัน แค่ปลาตัวเดียว จะอะไรกันนักหนา บ่ายวันหนึ่ง ขณะที่นายฉ่ำกำลังนั่งตกปลาอย่างสบายอารมณ์เช่นเคย คันเบ็ดของแกก็โค้งงออย่างรุนแรงจนแทบจะปักลงไปในน้ำ นายฉ่ำรู้ได้ทันทีว่า วันนี้มีปลาใหญ่มาติดเบ็ดของแกเข้าแล้ว แกค่อยๆเยื้อกับมันอยู่นานเกือบครึ่งชั่วโมง จนในที่สุดก็สามารถลากมันเข้ามาใกล้ฝั่งได้สำเร็จ มันคือปลาช่อนขนาดยักษ์ตัวหนึ่งครับท่านผู้ฟัง ใหญ่ขนาดที่นายฉ่ำไม่เคยตกได้มาก่อนในชีวิต ดวงตาของมันแดงก่ำ จ้องมองมาที่นายฉ่ำราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ด้วยความคะนองนายฉ่ำตัดสินใจจะเล่นสนุกกับปลาช่อนยักษ์ตัวนี้ให้สาสม แกไม่ได้นำมันขึ้นมาจากน้ำ แต่กลับเอาเชือกเบ็ดไปผูกไว้กับตอไม้ริมตลิ่ง ปล่อยให้ปลาช่อนยักษ์ต้องดิ้นรนอยู่ในสภาพที่ครึ่งตัวอยู่ในน้ำ ครึ่งตัวอยู่บนบก มันอ้าปากพงาบงาบพยายามจะหายใจ สู้สุดชีวิตเพื่อจะกลับลงไปในน้ำ แต่นายฉ่ำกลับนั่งลงจิบเหล้ายาดอง มองดูภาพนั้นด้วยความสาแก่ใจ เวลาผ่านไปจนตะวันคล้อยต่ำ นายฉ่ำที่กำลังเคลิ้มเคลิ้มด้วยฤทธิ์สุรา ก็ได้ยินเสียงประหลาดดังขึ้นมาจากในน้ำ เสียงนั้นไม่เหมือนเสียงปลา แต่เหมือนเสียงคนพูด แต่ฟังไม่เป็นภาษา มันเป็นเสียงพูดที่อูอี้อยู่ในลำคอ ฟังดูแล้วโหยหวนและน่าขนลุกยิ่งนัก นายฉ่ำลุกขึ้นยืนแล้ว เพ่งมองไปยังปลาช่อนยักษ์ตัวนั้น ภาพที่เห็นทำให้นายฉ่ำต้องเบิกตากว้าง ปากของปลาช่อนตัวนั้นกำลังขยับขึ้นลงเป็นจังหวะ และเสียงที่น่ากลัวนั้นก็ดังออกมาจากปากของมัน ทันใดนั้นเองนายฉ่ำก็รู้สึกเจ็บแปลบขึ้นมาที่มุมปากของตัวเองอย่างรุนแรง ราวกับมีเบ็ดตกปลาขนาดมหึมาเกี่ยวเข้าที่กระพุ้งแก้มของแก ร่างของแกถูกกระชากอย่างแรงจนหน้าขมำลงไปที่ริมตลิ่ง มีพลังลึกลับบางอย่างกำลังลากแกลงไปในน้ำ นายฉ่ำพยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่กลับไม่มีเสียงเล่นลอดออกมาจากลำคอ มีแต่เสียง อู้อี้ อู้อี้ เหมือนกับเสียงที่แกได้ยินก่อนหน้านี้ไม่ผิดเพี้ยน แกดิ้นรนสุดชีวิต แต่ก็สู้แรงใต้น้ำนั้นไม่ได้เลยแม้แต่น้อย ร่างของนายฉ่ำถูกลากลงไปใต้บึงที่มืดมิด แกสำลักน้ำเข้าไปเต็มปอด ความเจ็บปวดที่มุมปาก และความทรมานจากการหายใจไม่ออกนั้น มันคือความรู้สึกเดียวกับที่ปลาเหล่านั้นได้รับจากน้ำมือของแกมาตลอดชีวิต ในวาระสุดท้ายก่อนที่สติจะดับวูบลงไป นายฉ่ำเห็นภาพดวงตาสีแดงก่ำของปลาช่อนยักษ์ตัวนั้นกำลังจ้องมองแกอยู่ตรงหน้า เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านพบเพียงคันเบ็ดและขวดยาดองของนายฉ่ำวางทิ้งไว้ริมบึง แต่ไม่มีใครพบร่างของแก จนกระทั่งสามวันต่อมา ร่างของนายฉ่ำจึงลอยอืดขึ้นเหนือผิวน้ำ สภาพศพที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ ที่มุมปากของนายฉ่ำนั้น ฉีกขาดเวอะหวะเป็นแผลขนาดใหญ่ ราวกับถูกเบ็ดตกปลาเกี่ยวกระชากอย่างรุนแรง นี่แหละครับท่านผู้ฟัง ผลกรรมแห่งการเบียดเบียนชีวิตอื่นเพื่อความคะนองและความสนุกสนานของตนเอง ไม่ว่าสัตว์นั้นจะเล็กหรือใหญ่เพียงใด เขาก็มีหนึ่งชีวิตเท่ากับเรา ความทุกข์ทรมานที่เขาได้รับมันจะถูกจดจำไว้ และจะย้อนกลับมาหาเราในรูปแบบเดียวกันอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ อาจารย์คงก็ต้องขอลาไปก่อน ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ